อันนี้เราจี้คีรอยเห็นไหมคะ เม็ดใหญ่ เจ็บบอกนะคะ เจ็บไหม
นิดนึงค่ะ
ต้องระวังหูด้วย ต้องให้ห่างออกมาจากหูนิดนึง อันนี้เป็นเพราะว่าเจาะหูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคนเป็นคีรอยด์ง่ายเจาะหูต้องระวังนะ หลายคนแล้วที่เป็นแบบเนี้ย เจ็บไหม
นิดนึง จี๊ดจี๊ด
ยังได้อยู่
เนาะ จี๊ดจี๊ด ก็ถือว่าไม่ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ เราตัดให้ขาดไปก่อน